สวัสดีครับวันนี้พี่เสือที่
มินิซู
มินิซูริเวอร์แปด
เออก้ามินิซูการ์เด้นริเวอร์แปดนะครับ โอ้โห มาข้างหน้าแล้วนะฮะทุกคนนี่ดูตั๋วนี่นะครับทุกคนสำหรับผู้ใหญ่นะครับก็คือหนึ่งร้อยบาทเนาะเอ้ยไม่ใช่ผู้ใหญ่นะสองร้อยบาทนะครับทุกคนแล้วก็เด็กอ่ะแปดสิบบาทนะครับเด็กเด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยเซนอ่ะเข้าฟรีพี่เสือฟรีป่ะ ไม่ฟรีแล้วโตสูงกว่าแล้วนะฮะอ้าวพอเดินเข้ามาไปแล้วเดินเข้ามาเราเจอนี่เลย วึง <laughs> เดี๋ยวพี่เสือปากเขามีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ สวัสดี คุณทำอะไรเนี่ย คุณกินดอกไม้เป็นอาหารเหรอนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาดูกันที่นี่เลยนะครับซูการ์เด้นริเวอร์เอทนะฮะไปเดินดูกันว่าข้างในมีอะไรครับไปกันเลย พี่เสือพี่เสือมาดูลูกเสือสิ
ดูข้างก่อน
ไหน
ฝนตกไหม
ดูครับ <laughs> หุย ลูกเสือจริงๆด้วยอ่ะทุกคนดูดิ
อายุเท่าพอดีวันคนจะได้ออกเที่ยว
เว้ย สวัสดีคุณมีชื่อหรือเปล่า
อันนี้น้องจุลายครับเกิดเดือนกรกฎาคม้
โอ เกิดเดือนกรกฎาคมชื่อน้องจุลายนะครับเฮ้ย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
คู่ครับ
<laughs> พี่เสือสงสัย
เออหนูหนูไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ้าว โอ้นี่ไงเห็นไหมครับทุกคน
สอง
โหที่นี่มาสนุกมากเลยครับนี่นะเข้ามาครั้งแรกก็เจอน้องจุลายเลยนี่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 น้องจุลาย ไหนมีข้างห้าสีด้วยนะ อันนี้เป็นข้างห้าสีนะทุกคนสวัสดี
ต้นกำเนิดครับ
ข้างห้าสีอืมโอ้ยอ้วนมากเลยอะ บรรยากาศที่นี่ดีมากตอนนี้นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป พี่เสือ พี่เสือจะไปหาครอบครัวของน้องเอวาใช่ไหมโอเคโอเคไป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  อันนี้คือลิงจมูกขาวนะทุกคน นี่ไงนี่ไงหันหน้ามาโชว์กันด้วย
ก็เลยถึงจะมีอยู่
โอ้นี่เหรอจมูกขาวมากเลยจริงๆด้วย <laughs>
เป็นลิงตัวผู้เอ้ยอันนี้ตัวเมียครับ
อ๋อเป็นลิงตัวเมียนี่ไงเห็นไหมโอ้โหน่ารักมากอะ จมูกขาวขาว เออทำไมจมูกขาวเขาทาแป้งหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ
ชนิดนี้ครับเป็นยีราฟลายร่างแหครับยีราฟชนิดนี้มีเพียงห้าร้อยตัวครับทั่วโลกเป็นชนิดที่หายากที่สุดในโลกเลย
อ้าวอุ้ย พี่เสือ โอ้
แล้วมันหายไปไหน
โห
อ๋อ
ยีราฟ
อันนี้เขาเป็นชนิดพิเศษเพราะว่ามีแค่เพียงแค่ห้าร้อยตัวส่วนยีราฟทั่วๆไปก็คือ
ลายร่างแห อ๋อมีห้าร้อยตัวนี่ไง
common giraffe เนี่ยเขามีประชากรอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนตัวเลย
โอ้โห สูงมากเลยทุกคน
ความแตกต่างของยีราฟลายร่างแหและ
เฮ้ย
common giraffe คือสีและลายของเขาเลยครับ
แอะ สวัสดีคุณยีราฟลายร่างแห นะครับทุกคนนี่ยีราฟลายร่างแหนะมีอยู่ห้าร้อยตัวเองนะ
มันจะเหมือนตัวการ์ตูน
เออ โอ้โห โอเค
ก็สีแกง
พี่เสือ พี่เสือ พี่เสือไปยืนใกล้ๆสิ ตัวพี่เสือแค่เท่าหัวเขาอะ <laughs> เขาตัวใหญ่มากนะ
หางก็สวยสวย
เออ ลายเขาสวยสวยทุกคนดูดิ
หนูว่าหางสวยที่สุดเพราะว่า
นี่ ลายเขาสวยมากเลย ไปแล้วนะครับ ลีเมอร์หางแหวนนะครับทุกคน นี่เราก็จะเคยเจออยู่นะไอตัวนี้นะ แต่อาจจะไม่ใช่หางแหวนนะ
อันนี้จะเป็น
อ่า
เบลโมนาครับ มาจากมาดาเอ้ยมาจากทางทวีปแอฟริกา
อ๋อ ตัวตัวตัวลีเมอร์มาจากมาดากัสการ์นะ อันนี้มาจากแอฟริกานะครับ นี่ โอเค อืมใช่นะ
ยีราฟถ้าถ้าสีแบบนี้ลายแบบนี้จะเป็น
แต่ยีราฟยีราฟสวยจริงๆ พี่เสือ
ตุ๊กตา
ดูดิ
เราจะเห็นลายแบบนี้จะเป็นตุ๊กตา
นี่ทุกคนยังชอบยีราฟอยู่นะครับ <laughs> เขาจะกินต้นไม้แล้ว
หัวขาวค่างชนิดนี้ก็หายากแล้วครับ เหลือประชากรอยู่ทั่วโลกเพียง
อ๋อ
หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวเท่านั้นเอง
ข้างหัวขาวทุกคน
ค่างจะเป็นสัตว์ที่กินใบไม้เป็นอาหารครับ
นี่
และกินผลไม้ได้บางชนิด
นี่ข้างหัวขาวนะครับ อ๋อ ไปกันเถอะ หุยลิงลิงชนิดนี้ไม่เคยเห็นนะ <laughs> ลิงแมงมุมเจฟฟอยนะฮะ นี่ อ๋อ เป็นลิงที่สามารถใช้หางปีนป่ายได้นะครับ อย่างนี้นะ อ่า
มันต่อสู้
นี่ทุกคน เฮ้ย มันต่อสู้กันอยู่ เขาเล่นกัน นี่ เขาหยอกกัน เขาหยอกกันไอ้อย่าหยอกกันแรงจี้ <laughs> มันเล่นกันแรงอ่ะทุกคน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งโอ้ผมร่วงแล้วครับผม แต่อีกคนนึงบอกว่าอะไรนะ หางผมเกาะอยู่ <laughs> โอ้โห เอาไปแต่ตัวนี้เขาสันโดษมากพี่เสือ คุยกับคนนี้สิ พี่เสือมาคุยกับคนนี้ คุยดิ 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 สวัสดีครับ คุณลิงแมงมุมเจฟฟอย เอาเร็ว พี่เสือนั่งคุยดิ คุยกับเขาดิ เป็นยังไงบ้างกินข้าวยัง <laughs> กินแล้วไม่คุยอ่ะ โอเคโอเคเหมือนเขาต่อยมวยกันนะเนี่ยนะเออเหมือนเขากำลังต่อยมวยกันอยู่ทุกคนไปเถอะ
นี่คือ
ให้เขาเล่นไป
แรดครับผมเป็นสัตว์ป่า
อ่านะครับ ก็มีด้านซ้ายเป็นลิงกระรอกนะทุกคนนี่
สังเกตว่านก
ลิงกระรอกสวัสดี นี่เรามีหลายตัวนะอยู่ด้วยกันนะครับ นกเหรอ
ถ้าตาสีแดงเป็นตัวผู้แต่ถ้าตาสีขาวมันเป็นตัวเมีย
อ๋อ
ใช่ใช่เขาดูที่ตา
ตาสีแดงเป็นตัวผู้ ตาสีเขียวใช่ไหมฮะ
ใช่ สีแดง
ตาสีแดงเป็นผู้ตาสีขาวเป็นตัวเมีย
อ๋อ สีขาวเป็นตัวเมีย อันนี้ตาสีอะไรเอ
ตาสีแด่ง
ย มาดูกัน
นกเงือก
โอ้โห มองไม่เห็นตาเลย
เห็นเห็น
แต่สีแดงใช่ไหม
ใช่ตาสีแดง
อ่าตาสีแดง อ๋อ นี่เป็นตัวผู้นะครับ โอเค อ๋อ สังเกต เป็นจุดสังเกตเนาะ
ตาสี
ใช่
โอ้
ตาสีเป็นตัวเมีย
ไหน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  อ๋อเรามีด้วยเหรอตรงนี้
มีเป็นคู่เขาอยู่กัน
เฮ้ยนี่ไงตาขาว
อยู่เป็นคู่ใช่ครับ
นี่ไงตาสีขาวทุกคน
นกชนิดนี้เขาจะอยู่คู่เดียวด้วยกันไปตลอดชีวิตครับ
อ๋อนี่ไงตาสีขาวเป็นตัวเมียโอ้โหชัดเลย
ยังไม่มี
โอเคโอเคครับผมไปละไปละไปละนกเงือก
คือตัวนี้เลย
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าอันนี้ก็เป็นนกตระกูลนกเงือกเหมือนกันครับแต่ชนิดนี้ก็คือ
อ๋อ
great hornbill ครับ
อ๋อ
การระบุเพศเราดูที่สีตาได้เช่นกันครับสีแดงเพศผู้และสีขาวเพศเมีย
โอ้
อันนี้สีแดง
อันนี้สีอะไรครับพี่เสือ สีอะไรครับ
แดง
เป็นเพศ อ่าตาสีแดงเป็นตัวผู้ชายนะทุกคนนี่ โอเค
ชนิดนี้คือลิงแคมเบลโมนาครับแต่ห้องนี้คือห้อง
แต่บนนู้นนะบนนู้นน่าจะตาสีขาวนะเห็นไหมทุกคนนู่นเราสังเกตตานะฮะทุกคนตาสีอะไรตาสีอะไรหันมาหน่อยสิคุณนก great hornbill <laughs> เขายังไม่หันมานะทุกคนโอเค เออเขายังไม่หันมานะเราเลยมองไม่เห็นลูกตานะ โอเคครับเอาสีขาวนั่นไงเห็นไหมโอเคเห็นแล้วชัดแล้วชัดแล้วสีขาวนะครับอืม
เกิดมา
สีขาวเรามีทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ในกรงเดียวกัน อุ้ย
นมอยู่เลย
เบบี
อุ้ย baby อุ้ย baby เกิดนานหรือยังครับเนี่ย
ยี่สิบวันแล้วครับ
ยี่สิบวันนะทุกคนนี่
ลิงแคมเบลโม
ลิงแคมเบลโมนาเหรอโอ้โห โอเค bye bye อือหือ
อันนี้จะเป็นนก greater rhea ครับผมหรือว่านก
แล้วเขาก็จะมีนี่ นะ มีให้เราอ่านด้วยนะครับนี่นะครับลิงแคมเบลโมนาเนาะอ่าแล้วก็มีให้เราศึกษานะ
เลย และชนิดนี้ก็คือ
เออ
Black and White Ruffed Lemur ครับหรือลีเมอร์แผงคอดำขาว
อ๋อลีเมอร์แผงคอดำขาวนะทุกคน
ชนิดนี้ก็หายากมากแล้วครับเป็นสถานการณ์อนุรักษ์คือใกล้จะสูญพันธุ์ครับอยู่ที่แถบที่มาดากัสการ์ครับ
นี่ อ่า มาดากัสการ์
บินได้เลย
โหเป็นสัตว์จากต่างประเทศหมดเลยนะเนี่ยเออจากมาดากัสการ์ <laughs> โอเคทุกคนไปต่อไปต่อ
ประเทศไทยมีแค่คู่นี้คู่เดียว
อ๋อมีสองตัวอ๋อนอนอยู่นี่ด้วย
ตัวนี้คือตัว
เราดูจากตาได้ไหมครับว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย
ต้องดูที่เพศอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> อ๋อตาเดียวกันอันนี้ตาสีเดียวกันนะ
มียี่สิบสองตัวทั่วโลีก
สวัสด ยี่สิบสองตัวทั่วโลกนะทุกคนอยู่ที่นี่สองตัว
ประเทศเรามีแค่ที่นี่สองตัว
อ่า
เป็นตัวผู้กับตัว
มาดูกันนะ
red lemur อุ้ยทุกคน <laughs> มาดูกันได้นะสองตัวจากทั่วโลกนะทุกคนครับ red lemur อะไรครับมันยังไม่จบอีกเหรอเดี๋ยวเราเดินอ้อมมาแล้วทุกคน <laughs> เขายังไม่จบเขายังไม่จบนะสองตัวนี้
นี่
เขาเล่นไง
เขามีหนีอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคเอาไป
ครับและชนิดนี้ก็คือนกเงือกหัวดำครับ
ไหนดูซิ ด้านนี้ก็มีนะ อันนี้นกเงือกเหมือนกันแต่หัวสีดำ
นกเงือกหัวดำมาจากอ่าซาฮาราครับ
นี่อ๋ออยู่ในทะเลทรายนะทุกคน
ชนิดนี้เขาจะแตกต่างตรงที่หัวเลยครับอ่าเดี๋ยวพี่จะบอกถ้า
อ่า สีดำสีดำ
ผมที่เป็นสีช็อกโกแลตนี่คือเพศเมียครับแต่ถ้าผมที่มีหงอนสีดำนี่คือเพศผู้
อ๋อ อ๋อไหนพี่เสือมาดูซิ ตัวไหนเพศเมียบ้าง
ตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีเพศผู้อยู่แล้ว
<laughs> <laughs> เพศเมียหมดเลยทุกคน โอเค พี่เสือมีแต่เพศเมียแหละ อืม ไหนมีอะไรอีกตรงนี้
ครับชนิดนี้คือ
อ๋อนี่นี่ก็นี่ก็มีลิงนะครับ
แองโกลาโคลัมบัสครับ
นี่
แองโกลาโคลัมบัสเป็นลิงที่กินพืชเป็นอาหารกินใบไม้เป็นอาหารหลักเลย
อ๋อแองโกลาโคลัมบัส
โดยธรรมชาติแล้วเขาจะอาศัยแค่บนต้นไม้เลยครับ นอกจากว่าจะลงมาดื่มน้ำที่พื้นดินเท่านั้น
เอ้ย แต่วันนี้เขาลงมาให้เราดูด้วยแหละ นี่ นะฮะ หน้าเหมือนคนเนาะ <laughs> หน้าเหมือนคนมากเลยอ่ะ เออ เนี่ยนะฮะ อันนี้คือลิงแองโกลาโคโลบัสนะฮะ อืม ปกติอยู่บนต้นไม้แต่วันนี้ก็ลงมานะ นี่ ให้เราเห็นอยู่ อืม
และชนิดต่อไปคือคิงโคลัมบัสครับแตกต่างจากแองโกลาแค่เพียงทรงผมและก็หางเลย
โอเค แตกต่างกันตรง
หางยาวมาก
อันนี้ อันนี้คือคิงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คิงโคลัมบัสนะฮะ คุณเหมือนกันเลยนะ แค่คุณหล่อมากทรงผม อ๋อ อันนี้คือทรงผมเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทรงผมกับหางเขาจะต่างกันเลยครับ
โอ้โหเท่จริง
อันนี้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นลิงที่หางยาวที่สุดในโลกด้วย
อืมแล้วหางยาวมากทุกคนดูหางก่อน ดูดิ หางเป็นผู้ยาวมาก โห ลิงหางยาวสุดๆนะครับทุกคน
จะเป็นพวงสวยเลย
อืม สวัสดีคุณ เอ้ย <laughs> นี่หางเขานี่ทุกคนดูดิ โอ้โห หางยาวมาก <laughs> โอเคฮะ นี่หุยลิงเยอะนะ ที่นี่ลิงเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เขาเขียนไว้นะทุกคน อย่าแย่นิ้วเข้าไปไปในกรงนะครับ อ่า เอาแต่นี้ชะนีใช่ไหม โอเค
ต่อไปจะเป็นโซนเสือ
เอ้า อันนี้นะเขาใช้ยางนะ มาทำนะ เป็นลิงนะทุกคนนี่ เออ เข้าโซนเสือแล้วครับทุกคนไป
หิมะครับสายพันธุ์อาบิโนชนิดนี้จะเป็นเสือเปลือกตาสีฟ้าเลย
เสือโคร่งขาวหิมะ
มีเพียงหนึ่งร้อยตัวครับทั่วโลก
เฮ้ย หนึ่งร้อยตัวทั่วโลก
ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เสือโคร่งขาวนะทุกคน มาดูกันได้นะ
ก็ดูครับแต่ตัวนี้เขาจะ
อ่าที่
ไปแล้วเพราะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆเลย
ซูการ์เด้นริเวอร์เอทนะครับทุกคนครับ
นี่ไงลูก
นี่ไงเรียกได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห
อันนี้เป็นตัวเมีย
<laughs> ตัวโตอ่ะ ตัวโตมากๆเลยทุกคนดู นี่ เราเห็นเหมือนจะไม่โตแต่จริงๆโตมากนะครับทุกคนครับ อืม โอเค แล้วพี่เสือเจอแล้ว พี่เสือเจอแล้ว <laughs> พี่เสือเจอแล้ว
กิจกรรมสองอย่างครับป้อนอาหาร
พี่เสือเจออะไร
และเลี้ยงเสือโลก
เจออะไรพี่เสือตัวเขาน้อยมากเลยพี่เสือ
บาท โต๊ะละหนึ่งร้อยบาท
น่ารักมากอะ น่ารักไหม
ป้อนได้ด้วยนะอันละสามสิบับาท
น่าร กนี่นะฮะ ท่านปล่อยมาแล้ว เขาปล่อยมาแล้ว เป็นไง น่ารักจริงๆ เฮ้ย นี่พี่เสือ อันนี้อะไรอะ
นี่เป็น strawberry tiger ครับเป็นเสือที่หายากอันดับสองของโลกเลยปัจจุบันมีประชากรอยู่เพียงสามสิบตัวครับทั่วโลก
อ๋อ เสือส ตรอเบอรี่
แล้วมีอีกครับ
โอ
ใช่
้
อันนี้หนึ่งขวบห้าเดือน
เสือสตรอเบอรี่ หนึ่งขวบห้าเดือน
ใช่ครับ
อ๋อ หนึ่งขวบทำไมตัวโตจังเลย
แล้ว
โอ้โห น้องน่ารักมาก หนึ่งขวบห้าเดือนนะครับ อันนี้มีชื่อไหมฮะ สองตัวนี้
อะไรนะครับ
มีชื่อไหมฮะ สองตัวนี้อืม
มีครับ ตัวนี้ชื่อมีเพชรและมีพลอยครับ
มีพลอย อันนู้นมีเพชรนะครับ
ใช่ครับ
อ่า นั่นมีเพชร โอเค พี่เสือ พี่เสือเอาตัวเองไปให้เป็นอาหารเสือได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ ตัวเองชื่อเสือตัวเองไปเป็นอาหารเสือไม่ได้นะ
รายการได้
โอเค อันนี้นะครับเขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะ อย่านำนิ้วแหย่เข้าไปในกรงเด็ดขาด น้องก็น่าจะหิวนะทุกคนนี่
รายการทั้งหมดใช่
ถึงเวลากินน่ะ ดูดิ เออโหแต่น้องก็ดูน่ารักนะ แต่ว่า
ใช่
ด้วยความเป็นเสือเนาะ เสือโคร่งนะ เสือโคร่งนะทุกคน <laughs> เฮ้ย มาดูได้นะเนี่ย
อันนี้จะเป็น Golden Teddy Tiger ครับเป็นเสือทองคำ
แล้วสุขภาพ น้องดีมากๆ Golden
ครับผม Golden Teddy Tiger
อ๋อ Golden Teddy Tiger
ใช่ครับอ่าสีจะแตกต่างจากสตรอเบอรี่นิดหน่อยครับ
เออลักษณะคล้ายๆเสือสตรอเบอรี่
คือว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจะเป็นสีที่พัฒนามาจากเสือทองคำนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อก็คือตัวหลักจะเป็นอันนี้
คือว่าจะมีความ ใช่ คือว่าจะมีขนที่สีขาวมากกว่าครับ
อืม
ก็เลยจะกลายเป็นสตรอเบอรี่ครับ
อืม อ๋อ ครับผม
สตรอเบอรี่
เฮ้ย มันดูปุ้มปุ้ยมากเลย
พ่อแม่เขาครับ
อ๋อ พ่อแม่ พ่อแม่เอวา ทุกคน
พ่อหายไปไหนละ
เจอแล้ว
ครับผม
เราเจอแล้ว พี่เสือ พี่เสือเจอใคร
คุณแม่
คุณแม่เอวา ฮะ เอใช่เหรอเอวา
ก็สีขาว
<laughs> โอ้ นี่คุณแม่เอวาเหรอครับ ใครยังไม่ได้ไปตรงนู้นมาดูคุณแม่เอวาที่นี่ได้นะ ซูการ์เด้นริเวอร์แปดนะครับอือหือคุณแม่เอวาแหละครับ นี่เลย โอ้โห
อันตรงไหนคือคุณพ่อเอง
ก็จะคล้ายๆนะ หน้าคล้ายๆนะ แต่แต่คุณพ่อก็จะอยู่ในกรงนี้แหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อยู่ในกรงครับ
อ๋ออยู่ในกรงนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ไปพักผ่อน
แต่ตอนนี้อยู่ในห้องนอนยังไม่ออกมั้งน่าจะนอนอยู่
อ่า ชื่ออะไรฮะ
คุณพ่อชื่อเอสเปรสโซ่ครับ
คุณพ่อชื่อเอเปโซคุณแม่
คุณแม่คริสต้า
คริสตา
ใช่ครับ
อือหือโอเค นี่มาดูคุณพ่อคุณแม่เอวาได้นะครับ ตรงนี้นะ
ใช่ครับเราเพาะเสือเองเลย
ที่นี่เสือเพียบเลย สองตัวนี้สวัสด
อันนี้จะเป็นเสืออะไรนะ
ี
Panther Tiger ครับ เป็นเสือโคร่งลายพาดกรเลย
อ่า อ๋อ เสือ เสือโคร่งลายพาดกรนะครับ
ใช่ครับ
นี่ อือหือ น้องสองตัวนี้มีชื่อไหมฮะ
มีครับ ตัวนี้ชื่อชื่อมีเงินและมีทองครับ
อ๋อ มีเงินและมีพอ มีทอง
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้ามีเพชรมีพอจะอยู่กรงนู้น
ครับผม
อ่า อันนี้มีเงินมีทองนะทุกคน นี่นะครับ อ่า นะครับ ก็ในพื้นที่ของการดูดูสัตว์นะครับ ดูเสือนะ เขาก็จะมีการกั้นแบบนี้นะทุกคน ปลอดภัยนะครับกับการสังเกตนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็น้องก็อ้วนท้วนมากเลยทุกคนอยากจะบอกให้ <laughs> อ้วนมากอ่ะ ดูดิ น้องตัวโตลิบเลยอ่ะ อุ้ยแต่น้องเหมือนเห็นแล้วนะ น้องเหมือนเห็นอาหาร อาหารจะมาแล้วใช่ไหมครับ อุ้ยอุ้ยแต่อ้วนทุกคน น้องแบบสมบูรณ์ สมบูรณ์มากเลยน้องขอดูหน้าหน่อย ไอ้น่ารักอ่ะ นี่นะฮะ เสือโคร่งของที่นี่นะ มีอยู่สี่กรงเลยนะ นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะมาดูพ่อแม่เอวาได้นะ อันนี้เป็นคุณแม่เอวาแหละทุกคน แม่เอวานะครับ ไปแล้วนะคุณแม่เอวา บ๊ายบาย ผมผมจะกินแล้วครับงอมผมจะกินแล้วครับ ใช่ไหมโอเคไปก่อนละนะมีเงินมีทอง <laughs> นี่นะฮะทุกคนก็หลังจากที่เดินออกจากกรงเสือเมื่อสักครู่นะฮะก็จะมีกรงนกนะฮะเยอะเลยนี่แล้วก็มีทั้งลิงชะนีนะครับนี่ไง โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย cassowary หรือเปล่า นี่ไง เจ้า cassowary น้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าโผล่มา cassowary น้อยอะ อ๋อ
มันปีนไม่ได้
พวกนกพวกนี้เราสามารถป้อนอาหารได้ด้วยนะ
หมูปลาไม่ได้อะ
อันนี้คือก่อนก่อนที่เขาจะเปลี่ยนสีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีดำคนเป็นสีแหละ
ตอนนี้สี่เดือนครับ
สี่เดือนอ๋อ อ่าประมาณสี่เดือนนะอันนี้นะโอเค เขาไวมากเลยเขาเห็นเรานี่เขาวิ่งเข้ามาเลยอะทุกคน นี่ ให้ดูชัดๆนะครับเป็นนก cassowary baby นะอ่าเพราะว่าที่นี่เพาะเอง เรา
ใช่
เราก็เลยเห็น baby ด้วย <laughs> ที่อื่นไม่เห็นนะ baby อ่ะที่นี่จะเห็น baby ด้วยนะทุกคนเอออ้าวอันนี้
นี่ก็เป็นแพะแคะ
อ้าวอันนี้พี่เสือ ชอบเลย <laughs> สวัสดีคุณแพะไปแล้ว เดินหนีอย่างเร็ว <laughs> โอเคครับทุกคนฮะนี่อันนี้ก็คือเป็นทางนะที่เราเดินมาชวาบมากันได้เลยนะครับนี่เราจะเห็นเบบีสัตว์หลายๆประเภทนะฮะเพราะว่าที่นี่เขาเพาะเลี้ยงโอเคไปต่อ พี่เสือเราเดินมาทางด้านขวาของอะไรนะอ่ามินิซูใช่ไหมนี่อันดับแรกไม่ได้เจอน้ำตกแม่ <laughs> หุยนกแก้วเต็มเลยทุกคนดูดิสามารถป้อนอาหารได้นะทุกคนครับ นี่สวัสดีน้อง แอะไอ <laughs> หลายตัวหลายตัวดูดิ นี่นะฮะพี่เสือมาด้านนี้นะฮะก็คือพี่เสือจะมาดูว่าเอ้ยเจ้านกพีลิแกนเนี่ยเราให้อาหารได้ยังไงบ้างนะครับนี่อันนี้นกนกแก้วนะสวัสดีนกแก้ว อืมนี่อันนี้นกแก้วนะทุกคนสวัสดี อ่านี่นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะ มีคาปิด้วยนะอ่า อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เสือจะพาทุกคนไปนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นม้าแคระม้าแคระ ลาหรือเปล่า อันนี้ลาใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ม้าแคระนะทุกคน อันนี้คือลานะน้องลาโอ้ยน้องลาก็น่าสมบูรณ์มากเลยอะ เนี่ยกำลังหิวอะกินอยู่นะน้องหิวกินอยู่ นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เสือจะให้อาหารอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะมีโซนที่เป็นแบบมินิมินิน่ารักน่ารักนะครับ พี่เสือครับพี่เสือกำลังจะป้อนอาหารนะครับอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะทุกคน นี่ไหนพี่เสือขอดูอาหารหน่อย นี่โอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่อาหารนะมันน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่ได้อ่าต้องให้อาหารเขานี่มาแล้วฮะเดี๋ยวพี่เขาสอนนะ
น้องถอยหลังนิดนึงครับ
นี่ เพลิแกนมาแล้ว
เวลาป้อนหางก็โยนแบบนี้เลยครับ
นี่
เออ
วุบหุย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 นี่เดี๋ยวเขาหานี่เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขามาแล้วเว้ย เอาแล้วโยนเป็นแล้ว สวัสดีพี่ลิแกนเว้ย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  พี่เสือวู้ โอเค อ่านี่นะฮะทุกคนอย่างนี้เลย อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะพี่ลิแกนในโทรศัพท์ไม่ใช่อาหาร มาแล้ววิววุบนี่นะฮะ อ๋อเราให้อย่างนี้ได้เลยนะทุกคนก็พี่เสือก็สามารถที่จะโยนให้เขาได้นะอ่าเพราะว่าปากเขาใหญ่มากเลย เขาสามารถช้อนได้นะครับช้อนได้นี่พี่เสือมาให้ด้านนี้ไหมอ่านี่อ่ายืนตรงนี้อ่ะให้เขา วุบโอ้โห อ่าต้องต้องต้องให้ทุกตัวได้กินนะอ่าลองลองลองวางแผนซิทำไงทำยังไงจะให้ทุกตัวได้กินอ่าตัวไหนตัวไหนจะให้ตัวไหนให้ตัวนี้ใช่ไหมอ่าลองซิลองซิเราก็โยนไปด้านนี้ เฮ้ยโอ้โห ยังไม่ทันตกพื้นเลยอ่ะอ่าได้ละด้านนู้นได้ละด้านออกไปตัวไหนตัวไหน อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เล็กหน่อย เออ โอเคโอเคพร้อมพร้อมพร้อมทุกคนพร้อม นี่นะฮะพีลิแกนเขาจะปากใหญ่มากเลยอ้าวพี่เสือพร้อม ปู้นี่นะครับนี่ อ่าเจ้านกปากใหญ่อ๋อ โอเคครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่มาทำได้นะน้องๆมากันได้เลยไม่อันตรายเพราะว่าเขามีการป้องกันไว้อย่างดีเลยนะฮะกรงครบ นะครับอ่า โอเคอ่ะ โอ้โหพี่เสือชอบมากไปให้พี่เสือไปให้อาหารนกเพลิแกนให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าพี่เสือจะให้อาหารอะไรต่อนะครับทุกคนไปละเพลิแกนหุ้ยโอ้โห
ตัวใหญ่สุด
โหตัวใหญ่สุดอะได้ไปแล้วอะ พี่เสือมุดแล้วฮะพี่เสือมุดแล้วนะฮะ เฮ้ยพี่เสือดูอะไรอะ พี่เสือดูอะไรครับ ดูอะไรฮะดูอะไรฮะ
คาปิ
คาปิบาร่า อย่างที่บอกนะที่นี่นะเขาเป็นเพาะเลี้ยงนะทุกคนเราก็เลยจะเห็นคาปิตัวน้อยๆอย่างนี้ด้วยเออเราไม่เห็นคาปิตัวโตนะเห็นคาปิตัวน้อยนี่แหละนะครับ
เนี่ยลงมาเนี่ย
นี่คาปิตัวน้อยนี่น่ารักมากเลยดูสิอ่า เห็นไหมคาปิตัวน้อยมันจ้ำน้ำตัวเองด้วยอ่ะ
คาปิบาร่าสวัสดี
สวัสดีคาปิบาร่า เราต้องไปทักด้านนู้นไหมพี่เสือ นี่นี่เดินวนมาทางนี้ นี่ สวัสดีคุณคาปิบาร่า เออพี่เสือมาแล้วนะคาปิบาร่าอ่านี่นะฮะทุกคนจากคาปิบาร่านะก็จะผ่านพื้นที่นะครับนั่งเล่นนี่เขาก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเล่นเนาะอ่าที่เราเห็นมันเปียกเพราะว่าเขามาเช็ดแล้วนะเพราะว่าฝนเขาเพิ่งตก นะครับแล้วเราก็มาเจอตรงนี้นะนี่มีป้ายมาถ่ายรูปได้นะนี่ไงคาเฟ่มินิซูการ์เด้นริเวอร์แปดนะครับ นี่เราจะเจอกับคุณลา คุณลากำลังกินหญ้าสีเขียวอันแสนอร่อยอยู่นะฮะแล้วก็มีแพะเห็นไหมฮะแพะก็จะมีทั้งตัวเล็กนะแพะแคะนะครับแม่แพะปกตินะกินของกันเต็มเลยนะฮะ ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันนะฮะนี่พี่เสือไปละ เล่นของเล่นละทุกคนไปกันเถอะครับ พี่เสือพื้นที่สุดท้ายพื้นที่สุดท้าย นี่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ baby ลีเมอร์นี่คุณ baby ลีเมอร์เป็นไงทุกคน โอ้ยเขามีอยู่ตรงนี้นะสามกรงด้วยกันนะครับทุกคนนี่ นะพี่เสือเป็นไง baby ลีเมอร์น่ารักไหม นี่ไงลีเมอร์ตัวเล็กน่ารักมากเลยนี่ สวัสดีคุณลีเมอร์เอ้าคุณอยู่ไม่เฉยเลยอ่ะเออนะครับ อ่าเพราะนั้นก็เนี่ยทุกคนก็มาได้นะอยู่ที่คลองแปดนะครับ ธัญบุรีนะครับปทุมธานีนี่เองนะทุกคนโอเค นะครับเดี๋ยวพี่เสือมานี่ก่อนโอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้ ได้ไปเจออะไรบ้าง อันดับแรกไฮไลท์เลยนะเรามาเจอคุณพ่อคุณแม่ของเอวาใช่ไหมเออเอวาน้องเอวานะครับที่อยู่เชียงใหม่นะโอเค อ่าแล้วก็นะครับเจออะไรอีกมีเพื่อนเพื่อนเสืออีกหลายตัวไหมหลายตัวเลยนะครับอ่าทุกคนก็สามารถมาได้นะที่คาเฟ่ คาเฟ่มินิซูการ์เด้นริเวอร์แปดนะครับโอเคงั้นวันนี้พี่เสือเอาไว้เท่านี้เนาะพี่เสือไม่สนใจแล้วจะเราจะเล่นของเล่นอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับอ้าว เอาไว้เท่านี้นะครับพี่เสือสวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปกันละพี่เสือขับรถแล้วบุ๋มบุน
และวิธีขับรถเวลามันขับ